กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่แปดครับเยี่ยมครอบครัวกำลังพลจากเหตุการณ์ปะทะในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ พลโทธิติพงษ์ หล้าสุพรหมผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดครับพร้อมคณะนายทหารและสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดเขาเยี่ยมครอบครัวของพลทหารศิรวิทย์ ภิญโญสุขครับ
ค่ะ
กำลังพลที่เสียชีวิตซึ่งกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ปะทะที่ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับอยู่ที่บ้านซ่งหนองขามตำบล หนองแดงอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับรวมถึงกำลังพลนายทหารชั้นประทวนที่ได้รับบาดเจ็บที่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดห้าทับหนึ่ง หมู่สี่ตำบลหนองไผ่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับน้องกวาง
ค่ะ
พร้อมทั้งมีการรับมอบและการมอบเงินเป็นเงินบำรุงขวัญและมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคยาสามัญประจำบ้านเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและสิ่งของจำเป็นเพื่อเป็นการดูแลและก็เป็นการให้กำลังใจรวมไปถึงการให้สวัสดิการกำลังพลที่สามารถปฏิบัติภารกิจแนวหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ค่ะ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่แปดค่ะ ก็ได้บอกว่าสิดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บอย่างเต็มกำลังค่ะ หากขาดเหลือสิ่งใดค่ะ หน่วยงานพร้อมซอยเหลือเสมอ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจและก็ความเชื่อมั่นว่ากองทัพบกค่ะสิดูแลกำลังพลอย่างเต็มความสามารถ ทางด้านการรักษาพยาบาล สวัสดิการ และการซอยเหลือด้านจิตใจ พร้อมกล่าวชื่นชมในความกล้าหาญของกำลังพลทุกนายค่ะ ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละและความทุ่มเทอย่างเต็มที่ค่ะ เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ ดูแลความสงบสุขของพี่น้องประชาชน และรักษาไว้ซึ่งราชบัลลังก์อย่างมั่นคงค่ะ ซึ่งการเยี่ยมให้กำลังใจในครั้งนี้ค่ะ ได้นำความห่วงใยจากผู้บังคับบัญชา ที่ยังคงยึดมั่นในหลักการบ่ทอดทิ้งผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะที่ได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติอย่างเข้มแข็งจากเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ค่ะพี่ตอม
ครับ ครับก็ขอชื่นชมในความสามารถและก็ความเสียสละของหน่วยทหารกล้าครับที่มีการปกป้องชายแดนใน
ค่ะ